สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจี๊ยบจะพามาดูนะคะ ผักตัวหนึ่งนะคะ ที่เจี๊ยบปลูกไว้นะคะ โอเค ตัวนี้นะคะจะชื่อว่าเรดปัตตาเวียนะคะ ซึ่งเป็น ผักสลัดนะคะที่มีสีแดงนะคะ เข้มๆแบบนี้เลยนะคะ ยิ่งถ้าเขาได้รับนะคะ แสงแดดที่เพียงพอนะคะ เขาก็จะ มีสีที่ แดงสดสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ อายุของมันนะคะ ถ้าเจี๊ยบจำไม่ผิดนะคะ ประมาณเกือบ2เดือนละ นะคะ ทีนี้เนี่ย การปลูกผักของเจี๊ยบเนี่ย คือจะต้องบอกเลยว่า จุดประสงค์หลักของการปลูกครั้งนี้นะคะ ก็คือการปลูกเพื่อทานนะคะ ทีนี้เนี่ย เจี๊ยบก็เลยนะคะ ลองใช้วิธีนะคะ ในการ ตัดนะคะ ใบล่างๆเนี่ย เอามาทานก่อน นะคะ เนี่ยค่ะ จะตัดใบล่างนะคะ มาทานก่อน ซึ่งจะต้องบอกเลยว่า ผักที่อยู่ในซุปนี้ทั้งหมดนะคะ เจี๊ยบ ตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยก็คือว่าใช้ทานแบบทุกมื้อเลยนะคะ ที่มีการกินข้าวนะคะ อันนี้นะคะ ซึ่ง บอกได้เลยว่าถ้าเราปลูกนะคะ เพียงแบบครั้งเดียวนะคะ เราก็ จะสามารถทานหมุนเวียนได้นานมากๆเลยนะคะสำหรับ ผักสลัดชนิดนี้นะคะ รสชาติของเขานะคะ ก็จะมีความกรอบนะคะ แล้วก็ มีความ เขาจะมีความขมเล็กน้อยนิดๆนะคะ แต่ไม่ถึงขนาดแบบขมมากนะคะ แล้วก็ผักชนิดนี้เนี่ยคือเขาจะมียางนะคะ เวลาที่ เอางี้นะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบ ปิดให้ดู1ใบแล้วกันนะคะ อันนี้นะคะเนี่ยค่ะ เขาจะมียางนะคะ ยางพวกนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่า อากาศร้อนมากนะคะ หรือแดดร้อนมากเนี่ยเขาจะผลิตยางตัวนี้เยอะนะคะ ก็อาจจะทำให้ขมแบบเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจี๊ยบไม่ได้ทำโรงเรือนนะคะ เจี๊ยบก็เลยใช้วิธีในการ ใช้น้ำช่วยนะคะ ใช้น้ำช่วยเขาให้อุณหภูมิภายในแปลงเขาหรือภายในต้นของเขาเนี่ยมันลดลงนะคะ เขาจะได้ผลิตยางตัวนี้นะคะ <laughs> น้อยลงรสชาติจะได้ไม่ขม แต่จะต้องบอกเลยว่ารสชาติของเรดปัตตาเวียนะคะ เป็นอะไรที่แบบคือด้วยความที่เขาเป็นใบใหญ่ใบหนานะคะ ไฟเบอร์นี่จะเยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าทานไปเนี่ยรับรองเลยค่ะ คนที่แบบว่ามีปัญหาเรื่องการขับถ่ายท้องผูกอะไรอย่างเงี้ยโหจะดีขึ้นแบบมากๆเลยนะคะ อยากแนะนำตัวนี้เลยนะคะ นี่